สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 65 เนาะ เราจะมีคำเตือนก่อนเข้าเนาะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะ เฉพาะกิจตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 8 นะคะ ก็ 70 71 72 74 78 79 80 81 82 87 89 ตัวรองก็คือ 01 02 04 07 08 10 11 12 15 17 18 3ตัวก็ 891 780 815 475 เนาะ ตัวรองถ้าจะซื้อมันจะออกแต่ตัวเลขแรกกับตัวสุดท้ายแค่นั้นนะ 0010 อย่างนี้ แล้วก็ 0809 แล้วก็ 1819 มันจะออกหัวกระท้าย ถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะ จับคู่ก็ 70 07 78 87 71 17 1001 0770 0880 นะ จับคู่เอานะคะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ 8 กับ 6 ตัวรองก็คือ 9 กับ 1 นะคะ ก็ 80 81 83 85 86 89 60 61 63 68 69 เราเน้นเฉพาะตัวเด่นแค่นั้นนะคะ ทุกแนวทางเนาะ อีตัวรองนั้นเราไว้จับคู่ 3 ตัว 4 ตัวไขว้นะ 9 ก็ 90 91 96 98 1 ก็ให้ดูที่เฉพาะกิจเด้อ 3 ตัวก็ 961 618 381 แล้วก็ 689 นะคะ จับคู่ก็ 8118 86 68 89 98 เด้อ 6116 9119 นะ ให้จับคู่ไขว้เอาดีกว่าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 ตัวรองก็คือ 3 กับ 8 ก็ 2 2 2 5 2 8 2 9 5 1 5 2 5 3 5 7 5 8 3 0 3 2 3 3 3 4 3 5 3 8 8 ก็ 8 0 8 2 8 3 8 5 8 6 นะ 3 ตัวก็ 3 8 5 0 3 3 2 ตอง 2 2 3 6 กับ 8 3 0 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็ 8 2 2 8 8 3 3 8 8 5 5 8 2 5 5 2 2 3 3 2 นะ ปกติกับ VIP เลขจะมาใกล้เคียงกันเด้อ เฉพาะกิจกับพิเศษเด้อวันนี้ เมื่อวานนี้เลข VIP ขึ้นไปเข้าเฉพาะกิจเฉยเลย 4 5 ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 3 ตัวรองก็คือ 6 กับ 8 นะคะ ก็ 2 1 2 2 2 4 2 6 2 8 3 0 3 1 3 2 3 4 3 6 3 8 6 0 6 2 6 4 6 6 6 8 8 0 8 2 8 4 8 6 8 8 นะ จับคู่ก็ต้อง226 264 268 233นะ2332 2882 2662เนาะ ปกติกับ VIP มันจะต่างกันแค่6แค่นั้นเองเนาะ6กับ5เนาะ เมื่อวาน VIP ของเราเข้าตัวโต๊ดเดอร์041สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง4แนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะจับคู่4ตัวเอาหน่อยเด้อ ระวังแนวทางสำหรับจับตัวเลขนะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นนะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ